สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง Grace Journey วันนี้เกรซจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ คนที่คุณนึกถึงเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่า ไพ่เกรซก็ได้เปิดเรียงไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะเปิดก็ได้มีการทำสมาธิเพื่อสื่อกับ Collective สื่อกับพลังงานโดยรวมนะคะ ไพ่เซตนี้ที่เปิดมาสำหรับพลังงานของคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคนคุยอยู่แล้ว มีคนในใจอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณหรือเปล่า เขาเป็นใคร และเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดยังไง เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ หากคุณที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แปลว่าพลังงานเราสื่อถึงกัน ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็เก็บนำไปใช้ ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนผ่านไปนะคะอ่ะค่ะ ไพ่ใบแรกเลยเป็น Four of Wands หากคุณคิดว่าคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ จริงจังกับคุณหรือเปล่า เขาจริงจังมากนะคะ เขาจริงจัง เขาคิดถึงอนาคต เขาคิดถึงความรักที่มั่นคง การสร้าง การสร้างการเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นแบบคิดไปถึงขั้นการมั่นหมายแต่งงานหรือมีครอบครัวที่มีความสุขกับคุณเลยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็น King of Wands หรือไม่ก็มีพลังงานของชาวธาตุไฟอยู่ในคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีอื่นก็ได้ แต่ในพลังงานของเขาเหมือนไฟ เหมือนมีความรัก มีความปรารถนาให้กับคุณ มีความลุ่มหลง มีความสนอกสนใจนะคะ กระตือรือร้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แต่มันยังติดอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขายังชั่งใจอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาที่เขาอยากจะให้มันจบเต็มที่เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องครอบครัวของเขานะคะ ที่เขายังมีปัญหาอยู่ ที่เขาไม่สามารถเข้ามาแสดงความรักหรือความใส่ใจกับคุณได้อย่างเต็มที่ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขามีใครอยู่หรือเปล่า เขามีความสัมพันธ์อื่นอยู่หรือเปล่า ทำไมเขาไม่มาเต็มที่สักที ทำไมเขาเหมือนแบบไปไปมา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 หายหาย ที่จริงมันเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอ่าปัญหาส่วนตัวของเขานะคะ ที่เขารอให้มันจบลงนะคะ จงเชื่อใจและจงเชื่อมั่นว่าคนคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ด้วยดี เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเหมือนกับว่าเทวดานางฟ้านำคุณมาให้เจอกันกับเขาหรือเปล่า อ่า แล้วก็เขามีความฝันถึงคุณบ่อยมาก ยิ่งช่วงเวลากลางคืนเนี่ย เขาจะคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็อาจจะมีความฝัน มีการสื่อถึงกันทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ The Moon มันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่า ความสัมพันธ์ทั่วไป นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคยังเปิดเผยไม่ได้หรือเปล่า ความสัมพันธ์กับคุณและเขาตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ยังออกมา ประกาศไม่ได้ว่าเออคุณกับเขาคบกันหรือเปล่า หรือว่าเขามีความลับอะไรในใจ หรือเขาคิดว่า ตอนเนี้ย มันยังไม่เหมาะ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะ เปิดเผยหรือเดินหน้าในความสัมพันธ์ เพราะเขาอยากจะให้ชีวิตของเขา balance ก่อนนะคะ The Lover เขาเห็นคุณเป็นคนรักที่ เหมือนกับเป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิตของเขา เป็นเหมือนหยินและหยาง เป็นเหมือนคนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขาทุกอย่าง ทุกอย่างเข้ากันได้ มันมีความเปิดเผยซึ่งกันและกันนะคะ เวลาที่คุณคุยกันกับเขา เหมือนกับว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง เปิดเผยกันเหมือนเหมือนว่า ลอกเปลือกออกทั้งสองคน นะคะ อาจจะแบบว่าเวลาที่คุณอยู่กับเขามันเหมือนกับว่าคุณอยู่อีกโลกหนึ่งเลย หรือไม่ก็คุณทำให้เขารู้สึกว่าสวรรค์บนดินนั้นมันมีอยู่จริง นะคะ เขามีความสุขและเขารู้ชัดเจนแน่นอนว่าคุณคือคนของเขา คุณคือคนที่ เทวดานางฟ้าส่งมาให้เขา คุณคือคู่ชีวิตของเขาจริงๆ The High Priestess กับ The Hierophant ขึ้นมา คือเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ คุณและเขาสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่า สื่อสารกันในโลกของสามมิติ โอเค ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะขาดการติดต่อกันไปบ้าง มามาหายหายมามาหายหาย แต่คุณและเขาสามารถสื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้ด้วย อาจจะเป็นความฝัน อาจจะเป็นความรู้สึกบางครั้งที่คุณรู้สึกว่ามีใครสักคนคิดถึงคุณแบบอย่างลึกซึ้งนะคะ The High Priestess เธอก็มีสัญชาตญาณของเธอ เธอสามารถหยั่งรู้ เธอสามารถล่วงรู้อนาคต เธอสามารถล่วงรู้ว่าคนคนนี้คิดกับเธอยังไง คนคนนี้รู้สึกยังไงณตอนนี้ คนคนนี้เจ็บปวด คนคนนี้มีปัญหาอะไรในใจ เธอรู้หมดนะคะ และเธอก็เป็น คนที่มีความอดทนนะคะ อดทนที่จะ รอ อดทนด้วยความใจเย็น เธอนั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นเหมือนราชินีพระจันทร์ที่สวยเด่นงามสง่า เธอไม่มีนิสัยที่เป็นเด็กหรือ needy เกินไป หรือต้องการความรักมากเกินไป เธออยู่ในที่ของเธอ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความอดทนและ รออย่างมั่นใจนะคะ The Hierophant ขึ้นมาอาจจะเป็น แทนพลังงานของคุณหรือพลังงานของเขาก็ได้ พลังงานของเขาเนี่ยก็คือความรักที่มั่นคง ต้องการความรักที่มั่นคง commitment ต้องการ ที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณแบบ มั่นคงและยั่งยืนจริงๆ ไปถึงขั้นแต่งงาน หรือทำพิธีแต่งงานมั่นหมายนะคะ The Hierophant ขึ้นมา เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขารู้ว่ามีสปิริตหรือมีพลังงานที่สูงส่งนั้นน่ะคอยเกื้อหนุนและคอยปกป้องคุ้มครองเขา และคุณด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่าแยกกัน แต่เขาก็รู้ว่ามันจำเป็นจะต้องเกิดสิ่งนี้ มันจำเป็นจะต้องเกิดช่วงที่ขาดการติดต่อ เพราะเขารู้ว่าหากเขาเข้ามาในสภาวะที่อารมณ์ของเขาเป็นลบหรือเนกาทีฟหรือนำความเจ็บปวด นำความเศร้าโศกสับสนเสียใจมาด้วยในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีบาดแผลก็ได้นะคะ เขารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง เขาจึงต้องแยกไปจัดการปัญหาชีวิตของเขาก่อนนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง เขารักและมั่นคงกับคุณมาก ซื่อสัตย์ด้วยนะคะ แล้วหวังไกลไปถึงอนาคตถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวด้วยกันเลยนะคะ หากคุณคิดว่าเขามีความลับหรืออะไรที่ไม่เปิดเผยไม่ยอมบอกกับคุณ อันนั้นเป็นเพียงแค่ความคิดนะคะ ให้ดึงความรู้สึกข้างในของคุณออกมาสัญชาตญาณของคุณบอกกับคุณว่ายังไง เขาคิดยังไง ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อในการกระทำ อย่าเชื่อในคำพูด แต่ให้เชื่อความรู้สึกจากสัญชาตญาณของคุณ ความฝันอาจจะบอกอะไรคุณบางอย่างกับสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ก็ได้นะคะ ทำไมเกดถึงบอกว่าอย่าเชื่อการกระทำและคำพูด เพราะว่าการกระทำและคำพูดเนี่ยมันโกหกกันได้ คุณเคยได้ยินคำว่า white lie ไหม ก็คือการโกหกที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกดี อ่า อย่างนั้นอ่ะ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ การกระทำและคำพูดเนี่ย มันเกิดจากพฤติกรรม พฤติกรรมที่หล่อหลอมสะสมความกลัวหรืออะไรต่างๆ ที่ทำให้เขาพูดหรือกระทำสิ่งนั้นขึ้นมา มันอาจจะเป็นสิ่งที่โกหกและหลอกลวงได้ อย่างเช่น white lie มีคนหลายคนบอกว่าให้ดูจากการกระทำ ถ้าเขาทำแบบนี้ แปลว่าเขารักคุณ ถ้าเขาทำแบบนี้ แปลว่าเขาไม่รักคุณ มันไม่ใช่เสมอไป บางครั้งการกระทำและคำพูดก็ไม่ตรงกัน อย่างเช่น เขาอยากจะมาแสดงความรัก ความใส่ใจ ความเอื้ออาทรกับคุณ แต่สิ่งต่างๆที่ทำให้มันหยุดเขาจากการกระทำพวกนั้นน่ะ อาจจะเป็นปมของเขา ความกลัวของเขา ความกลัวที่ว่าถ้าเขาหุนหันพลันแล่นทำอะไรลงไปณตอนนี้ ประกาศตัวณตอนนี้ มันอาจจะเกิดผลร้ายต่อความสัมพันธ์ก็ได้ เขาก็เลยต้องหยุดยุติไว้ก่อน เหมือนกับว่าโกหกขาวอะค่ะ โกหกด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อที่จะให้คุณรู้สึกดี อ่ะ นั่นก็แปลว่าคำพูดและการกระทำสามารถโกหกได้ ไม่ตรงกับใจเสมอไป แต่ถ้าคุณเชื่อในความรู้สึกและในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่าคนคนนี้รักคุณแค่ไหน คุณจะรู้ว่าความรักเนี้ยเป็นความรักที่แท้จริง หรือความรักที่หลอกลวงนะคะ ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อย่าตัดสินคนจากคำพูดและการกระทำ บางทีเขาอาจจะมีปัญหาภายในลึกๆ ที่ไม่สามารถบอกกับใครได้ แม้กระทั่งคุณ เขาเลยต้องทำสิ่งใดหรือพูดสิ่งใดออกมาเพื่อปกปิด หรือเพื่อทำให้สถานการณ์นั้นเบาลงไปก่อนนะคะ ฉะนั้นจงให้โอกาสให้เวลาด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความไว้ใจและเชื่อใจ และเชื่อในรักแท้ครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าให้มองเข้าไปลึกๆในหัวใจของคุณน่ะ แล้วก็ให้รู้สึกถึงเขาจากก้นบึ้งของหัวใจของคุณ ความรักของเขาอ่ะ มันลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรค่ะ แล้วก็ playfulness ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับเขาหากมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ เขาอยากจะให้มันเป็นอะไรที่เบาๆ อยากจะให้มันเป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินไปด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องนำเรื่องนำปัญหานำอดีตมาพูด หรือมาฟาดฟันกันนะคะ เขาบอกว่าการที่เราเล่นกันเหมือนเด็กอีกครั้ง มีการหยอกล้อ มีการหัวเราะ มันคือการเยียวยาที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ transformation เขาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ย มันทำให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขา และเขาก็รู้สึกขอบคุณ ไพ่ใบต่อไปนะคะ power ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางครั้งมันจะมีการที่มามาไปไปหายหาย คุณอาจจะรู้สึกว่ามัน toxic คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ ฉันทนไม่ได้แล้วกับการที่เขาเมินเฉยกับฉัน ฉัน ฉันทนรอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ให้คุณใช้สัญชาตญาณนะคะ ว่าคุณอยากจะพูด อยากจะบอกอะไรกับเขา อยากจะสื่อสารอะไรกับเขาว่าตรงไหนที่คุณรับได้และคุณรับไม่ได้ คุณมีพลัง คุณมีอำนาจที่จะสื่อสารมันออกไปจากใจ โดยที่ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่า อย่าให้การกระทำเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆจนกลายเป็นอารมณ์ที่ toxic หรือความโกรธ ความน้อยใจในตัวคุณ หากคุณคิดว่าตรงนี้ มันไปต่อไม่ได้ละ มันต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง คุณก็พูดออกไปได้เลยนะคะ คุณตัดสินใจได้เลยว่าจะอยู่ต่อตรงนั้น หรือจะเดินออกมา คุณมี power ที่จะทำแบบนั้น คุณมี power ที่จะสื่อสาร คุณมี power ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ให้มันเกิดขึ้นในทางที่ดี แต่ไม่ใช่ด้วยการตัดสินนะคะ ให้สื่อสารด้วยความเข้าใจ ไพ่ใบต่อไปค่ะ Give thanks ให้กล่าวคำขอบคุณนะคะ ให้กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพลังงานเบื้องบน หรือเทวดานางฟ้า หรือใครก็ได้ที่นำความรักนี้มาให้คุณ คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับมัน และคุณก็พร้อมแล้ว ที่จะรับ ที่จะทำความเข้าใจ ที่จะสื่อสารในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ใบต่อไปนะคะ บอกว่าคุณรู้อยู่แล้วในก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจของคุณน่ะ คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว และให้คุณทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันถูกต้อง ไพ่ใบต่อไปนะคะ A message for you เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณทุกๆช่วงเวลาเลย ความรักของคุณ ได้เติมเต็มชีวิตของเขาด้วยแสงที่อบอุ่นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารักคุณ ไพ่ใบต่อไปบอกว่า balance ในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทั้งสองฝ่ายต้องเห็นด้วยกับอีกฝ่ายเสมอ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่คนสองคน support กันและกัน ในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น ในการเป็นของเขา ในการตัดสินใจของเขา แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยในบางครั้งก็ตาม แต่จงเปลี่ยน พลังงานให้มันเป็นพลังงานในด้านบวก ไพ่ใบต่อไปนะคะ บอกว่าอารมณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นธรรมชาติที่จำเป็นต่อเราทุกคน แต่บางครั้งอารมณ์ก็ทำให้ความจริงนั้นถูกบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนไป เนื่องจากเราใช้อารมณ์เข้ามาตัดสิน ฉะนั้นให้คุณปล่อยวางความโกรธความไม่พอใจต่างๆลงนะคะ ในความสัมพันธ์การสื่อสารกันมันจะพัฒนาได้ดีขึ้น โดยการที่ไม่ใช้อารมณ์เข้ามาปะปน ไพ่ใบต่อไปนะคะ wait เขาบอกว่า อย่าเร่งรัดมันมากเกินไปให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หากคุณคิดว่าคุณต้องรู้ให้ได้ คุณต้องได้คำตอบณตอนนี้เลย อย่างนั้นอะถือว่าเราเร่งรัดนะในความสัมพันธ์ ให้วางมันลงนะคะ ให้รอด้วยความมั่นใจและเชื่อใจอย่างที่เกรซบอกไป แล้วตอนนี้เราก็มาดูว่าคนคนนี้เป็นใคร เกิดอะไรขึ้นในปัญหาในชีวิตของเขา เขาเป็นใคร เขาทำงานอะไร เขาอยู่ที่ไหน เขาเป็นคนราศีอะไรนะคะ ข้อความแรกก็คือสถานการณ์ของเขา positive vibe คนคนนี้เป็นคนที่สนุกสนาน ร่าเริง ปกติแล้วเขาเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็คิดบวกตลอดนะ คนของคุณเนี่ยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเพื่อนรัก เหมือนอะไรที่คุยกันได้ทุกเรื่อง เหมือนเด็กที่สามารถหยอกล้อเล่นกัน ทำให้หัวเราะกันได้ตลอดนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ในช่วงหนึ่งเป็นเพื่อนรักกันก็ได้ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็พัฒนาขึ้นอย่างนั้นก็ได้นะคะ อ่า ปัญหาของเขาก็คือตอนเนี้ยเขามีปัญหาเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อ่า อาจจะเกิดปัญหากับเพื่อนเขา เพื่อนเขาเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ หรือเพื่อนเขาดึงเขาลงไปให้อยู่ในสภาวะที่ toxic อย่างเช่น อ่ะ ปาร์ตี้เยอะไป ดื่มเหล้าจัด อืม แล้วก็มันเกิดจาก evil eye evil eye คืออะไร คือความอิจฉาริษยา ไม่อยากให้ ไม่อยากเห็นเพื่อนมีความสุข ก็อาจจะเข้ามาแทรกแซง อาจจะเข้ามาบอกว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้หรอก หรือมันยากไป หรือว่ามีการคดโกง การหลอกลวง การหักหลังกันเองในกลุ่มเพื่อนนะคะ สิ่งที่เขาเจออยู่นะตอนนี้ เขาอาจจะเจอกลุ่มคนหรือบุคคลที่ค่อนข้างจะจิตไม่ปกตินะ ไซโคพาธ เหมือนเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นหลัก เอาอารมณ์ เอาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็คนอื่นต้องตามเขา พยายามควบคุมเพื่อน พยายามควบคุมทุกอย่าง อ่า third party situation ก็คือสภาวะที่เขาหายไปเนี่ย หรืออาการที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันเกิดจากมือที่สามนะคะ Black Magic Spell Work Black Magic เนี่ย ก็คือแบบ คนอาจจะทำคุณไสยมนต์ดำให้เขา spell work Black Magic ไม่ได้แปลว่า โอ้โห คุณต้องไปทำแบบวูดู ทำให้หลงไหลหรือ อ่า ไปทำอะไรแปลกๆ ที่จะควบคุมพลังงานของคนของคุณนะคะ Black Magic นี่มันเป็นได้ เกิดขึ้นได้โดยการที่คุณคิดลบๆกับใครสักคน และพยายาม control พลังงาน ความคิด คำพูดของคนคนนั้น นั่นก็เปรียบได้ว่าเป็น Black Magic หรือ Spell Work นะคะ Spell Work ก็อาจจะเป็นคำพูดลบๆก็ได้ที่คนคนนึงพูดกรอกหูคุณทุกวันว่า ด้านลบมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าเขาไม่เข้มแข็งจริง เขาก็อาจจะไหลไปตามทางนั้นได้นะคะ Black Magic Spell Work อาจจะเป็นแค่พลังงานหรือคำพูด หรือจิตที่คิดไม่ดีกับเรา นั่นก็เป็นไปได้นะคะ จากเพื่อนคนคนนี้ของเขาเนี่ย ที่ดูแล้วไม่น่าจะโอเค เขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนของคุณรู้สึกว่ามันท่วมท้นอ่ะ มันความรู้สึกมันอยากจะออก อยากจะ อยากจะหยุดยุติทุกอย่าง อยากจะเดินหน้า แต่ก็กลัวเหลือเกิน อาจจะมีความประหม่าด้วยนะคะ อาจจะมีความที่ยังไม่มั่นใจ ไม่มั่นคงในอารมณ์ของตัวเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นอันเนี้ยอาจจะเกิดมาจากความไม่มั่นใจของเขา เนื่องจาก childhood wound ก็คือปมในอดีตสมัยที่เขาเป็นเด็ก อาจจะมีอาการที่เกิดการบูลลี่ ทำให้เขาเสียความมั่นใจนะคะ อาจจะถูกควบคุมมากเกินไป ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ต้องทำตัว ต้อง please คนอื่นอะ เพื่อที่จะให้ได้อยู่รวมกลุ่มกับกลุ่มนั้นอะ เออ นึกออกไหม ก็ประมาณว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง คนที่มีปมในอดีตในวัยเด็ก พยายามจะทำตัวให้เข้ากันกับกลุ่มกลุ่มนั้น ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ แล้วก็อันต่อไปเขาบอกว่า you know best เขาบอกว่าคุณรู้ดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ดีที่สุดในคำตอบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดในชีวิตของเขาเนี่ย คุณรู้ดีที่สุด อ่า เขาก็รู้นะว่าคุณรู้ค่ะ และไพ่ใบต่อไป อยากจะบอกว่าหากคุณลองหลับตาทำสมาธิ แล้วก็ตั้งคำถามมาหนึ่งคำถาม โอเค แล้วก็คำตอบนั้นคือ yes ใช่ โอเคนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ หรือไม่ก็มีสัตว์เลี้ยง อาชีพของเขาอาจจะเป็นนักเล่นหุ้นนะคะ เทรดเดอร์ หรือเป็นการซื้อมาขายไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นนักร้องนักแสดง เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็นวิศวกร เป็นผู้ประกอบการก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดิน ทอรัส ก็คือพฤษภนะคะ Aquarius ก็คือราศีกุมนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟนะคะ Virgo ก็ธาตุดินอีกแล้วนะคะ Virgo นี่คือราศีกันย์นะคะ Scorpio ก็คือราศีพิจิก ธาตุน้ำนะคะ คนคนนี้มาจากที่ไหน อาจจะเป็นประเทศแถบร้อน โซนร้อนนะคะ tropical ญี่ปุ่น เกาหลีได้นะคะ เลขที่เกี่ยวกับคนคนนี้ก็คือเลขห้า เลขแปด เลขสอง โอเค หากคำทำนายนี้ตรงกับใครนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกับเกรซด้วยว่า รับคำทำนายนะคะ แล้วก็แชร์ให้ฟังหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาครั้งนี้มันเป็นแบบไหนบ้าง คุณมีอะไรที่ติดค้างคาใจในความสัมพันธ์ก็สามารถคอมเมนต์ปรึกษาเกรซก็ได้นะคะ หรืออยากจะปรึกษาส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้นะคะ เกรซมีหลายแพ็กเกจสำหรับคนที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เราก็จะมีเริ่มต้นจากแพ็กเกจเล็กๆ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเกรซจะแบ่งเงินทำบุญ หนึ่งร้อยเก้า บาทจากลูกดวงทุกคนก็เหมือนกับว่าคุณได้ทำบุญไปด้วยในการดูดวงครั้งนี้นะคะ อ่า แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หากจะดูคลิปเต็มให้ดูได้ที่ช่อง Grace Journey บน YouTube นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ